เอาหย่อนแป้งบ่
โอ้ยสนั่นแล้วพอดี สวย สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีสวีดัดจ้า
พี่น้องมาไป
มาอีกแล้วใส่ละมาจากคนไปเดี๋ยวนี้
เออท่านนี้มาของกันไหลเนี่ยคนท่านเนี่ยเมื่อท่านแจ้งเตือนติ้ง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 
มาไปมนุษย์มาไป
มันแจ้งเตือนติ้ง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 ก่อน ออกไปนั่น
จาก ข้อยบ่เห็นหุงเด้ข้อยเลยเอาไป
ย่านเน็ตมันสา
เอาอย่าบอกเด้อว่าข้อยบ่เอาแว่นมาข้อยวางแว่นไว้ไสวะ
เน็ตมันมักสา
แสดงว่าไปวางแว่นไว้หั่นบ่
แม่นบ่
บ่แม่นข้อยบ่ได้เอาแว่นมานำติ
มีอยู่มี
บ่บ่ได้เอาแว่นมาไปแม่
มาแล้วกำลังมานั่นมาแล้วนั่นดิ
ร ถเมล์รถหมา
สวัสดีค่ะพะนะ
สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปาย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาหยังมาติเฮ้อ มื้อนี้ก็สิออกบ้านไปหากินข้าวพะนะ
นี่คุณยาสิพารถเมล์ไปใส่มื้อนี้
กินข้าวนอกบ้านว่าซั่น
บ่เป็นรถเมล์พาไปได้มื้อนี้คุณยาพาไป
คุณย่าพาไปโอ้ยเนาะโพดโพบักโมบักแตกยวดญาติฟาดบึ้มอีกแล้วมื้อนี้
ไหนอะ
คุณแม่ยังไลฟ์สดบ่ทันได้อยู่ค่ะ ช่องครัวลำเพลินไลฟ์สดยังไม่ได้เลย ก็ต้องเลยมาไล่ของรถเมล์รถหมาช่องของ
สวัสดีครับคุณแม่เที่ยวทางไหนเนาะ
โปรดติดตามตอนต่อไปค่ะตามมา ตามก้นมา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องรถมีสวัสดีค่ะพี่ชอ
ว่าคุณแม่จะไปไหนโปรดติดตามเลยนะจ๊ะ
สวัสดีคุณแม่สุภาพ ฮัลโหลค่ะพี่หมวย
มื้อนี้ก็สิไปกินอีกแล้วค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็สิไปกินอีกแล้วจะสิไปกินหยัง
จ้าคุณย่าไลฟ์สดอยู่ค่ะ
เบิ่งก่อน เฮาไปกินหยังมื้อนี้
ไลฟ์สดช่องรถมีอยู่ค่ะ
สิไปกินซาบูหรือสิไปกิน
จอไปได้
เอ็มเซ่ หรือสิไปกินนั่นผัดกะหรี่โอ้บ่แม่น
พัดกะ อีหยังพัดกะลี่
ผัดปู
พัดกะลี่พะนะ
<laughs> ผัดป
สวัสูดีคุณแม่สุภาพพี่ชอ
ค่ะสวัสดีค่ะ
รักๆนะคะคุณย่าคุณหลาน
ค่ะ ไปอีกแล้วมื้อนี้ รถเมล์
คุณย่า
ก็หอบโพนไปอีกแล้วมื้อนี้หอบโพนไปอีกแล้ว
เอา มันกระตุก มันเน็ตบ่ค่อยมีบ่พี่น้องเน็ตบ่ดีบ่
รถแล่นมันก็จั่งซี้ล่ะก็บ่นิ่งปานใดล่ะอดเอาพี่น้องอดเอาอดสาเอาว่าแต่ได้เว้าได้จากันพอได้
ไหนในรถ เที่ยวว่าต่อ
เน็ตบ่มีแต่ข้อยก็บ่ทันได้จ่ายค่าเน็ตอยู่เรือนข้อยก็ได้ ค่าเน็ตอันเครื่องนั้นก็บ่ทันได้จ่ายค่าเน็ต
มันค่ะ
อยู่เรือนก็บ่ทันได้จ่ายคือกันหมุนจุลุนจุลุนอยู่
มันค้างก็ขออภัยนะคะพี่น้องเพราะว่ารถมันแล่นบางพื้นที่มันก็บ่มีอันคลื่น
อ๋อ ขอโทษขออภัยมณีศรีสุวรรณเด้อจ้า
คุณย่าพาหลานสาว ผู้สาวผมไปไสครับ <laughs> ไปไสบุมื้อนี้
<laughs> ไปไสฮอดแล้วจั่งว่ากันเนาะ
คุณแม่ไปไสน่ะค่ะ
ค่ะ ก็สิไปเรื่อยๆ
ยังบ่รู้
ไปเรื่อยๆคือรถขายโอ่งนี่ล่ะอยากหม้องใดก็สิกินหม้องหั้นล่ะพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้กินข้าวงายอยู่
สวัสดีครับคุณแม่สุภาพพารถทางไปไสครับ <laughs> สวัสดีคุณลุงสุบินค่ะ
จะเบิ่งโพนมันดูมื้อวานนี่มันกินหยังมื้อวานนี่มันไปกินหยัง <laughs> พี่น้องเห็นไปเห็นโพน
ช่วงนี้ต้องอาศัยคุณย่าเพราะว่าเงินในบัญชีบ่มีแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะโพดโพบักโมบักแตง
เงินเบิดแล้วช่วงนี้ก็ต้องอาศัยคุณย่าไป
เออ โพดให้เนาะ
อาศัยลุงอาศัยป้าอาศัยย่า
เอาเดี๋ยวหลังวันที่เดี๋ยวฮอดวันที่1นี่ก็สิจวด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 
ค่าดองแพงบ่น้อคุณแม่สุภาพ
ไว้ ก็สร้างห้อยสร้างก็ห้อยมากก็ห้อยสร้างสี่ควายสามพุ่นแล้ว
อิหยังวะ ภาษาผู้เฒ่าอีกแล้ว
เอาคัน อันนี้คือเป็นการที่ว่า สร้างก็ห้อย
ไปไสอีกแล้ว
มาก็ห้อย
น้องเอิญคือบ่ได้ไปนำ
เออคือบ่เอิ้นนางแน่เอิ้นนั่นน่ะ
น้องเอิญ สิไปสารคามหนูมากินข้าว
เออ
ไปบ่มากินนำบ่ร้านใดบุ
มาเถอะแม่ มาเถอะแม่มาเถอะแม่
แล้วแต่ GPS มันสิพาไป <laughs> แม่นค่ะพี่เอกสิทธิ์ว่า
ผู้ใดอยากมาเด้อ ผู้ใดอยากมาผู้ใดอยากมากินก็มากินเด้อติกินแล้วต้องจ่ายซอย <laughs> ผู้ใดสิเลี้ยงก็มาเด้อพี่น้องป้องปาย โอ้ยข่อยคืออยากกินขนมฟักบัวไหม ขนมใบบัวไหม
ดอกบัวน่ะ
ดอกบัวไหมข่อยคิดอยากไหมกลับมาซื้อให้แหน่เด้อ
เอิ้นแน่เอิ้นแน่หั้นนะ
มาเถอะแม่ เอาอีหลีเด้บ่ได้เอิ้นอีเหล่นเด้แต่ว่ามาแล้วเจ้าต้องนั่งอยู่ข้างหัวโต๊ะ <laughs> เจ้าต้องเป็นผู้มาจ่าย <laughs> โอ้ยมาเลี้ยงแน่เห็นว่าก็ได้ผู้ใดอยากก็มาเด้อ
คุณแม่สุภาพสวยนะคะคุณแม่ที่แสนดีของลูกทุกคนรักรักรัก
จ้าโอ้ยขอบคุณลูกเต้าเด้อลูกที่ยกย่อปอบปั้น
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณลูกหลาน
ลูกหลาน ขอบคุณลูกหลาน อย่าลืมเด้อน้องเม6996เอาบ่แม่นมันสิไป
64บอกเจ้าว่าว่านนั่น64
6996 6446พี่น้องป้องไปโอ้ยบ่แม่นสิไปใบ้ให้เขาเจ้าฟังเดี๋ยวโอ้ยว่าสิเอาคิดเป็นความลับมันบ่แม่นตัวนี้
มันเต็มแล้วตอนนี้
เต็มเลยติเอาเต็มอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียนี่ติ
เขาจ่ายครึ่งราคา
ห่วย
เขาจ่าย30 บาท
โอ้ยว่าอีกแล้วว่าอีกแล้วจาก50 บาทนี่โอ้ยจาก100สิให้50 บาทซั่นบ่
แม่น
อ๋อ คันซั่นหมู่เจ้าก็บ่ต้องขายดอกซั่น
แบ่งความงามให้หลานผู้ข้างหลังนำแหน่คุณย่า สวยสวยคือกันเลย
<laughs> คันผู้ใดอยากได้สวยๆก็ซื้อเด้อครีมมันเด้ออยากได้หน้าสวยๆคือคุณแม่สุภาพนี่ซื้อเด้อครีมหน้าขาวอย่าป๋าให้มันอย่าปล่อยให้หน้าแลหน้าเข้าฝ้าเด้อพี่น้องเด้อ คันหน้าแลหน้าเข้าฝ้านี่เบิดเด้หมู่เจ้า สิไปแพงตั้งแต่เงินซื้อครีมอยู่หั่น บัด
ซื้อเลขว่าฉันมาติ
บัดซื้อเลขว่าซั่นใบ้ออกใบ้ออกเท่าใดก็บ่แพง งึดเนาะ
แปลกเนาะคนเนาะ
ขาวๆสวยๆนี่บัดเห็นผู้อื่นสวยบัดอยากสวยเด้แต่ว่าเจ้าของบ่กล้าซื้อนะแนวท่าน่ะ บัดซื้อเลขว่าซั่นเท่าใดก็ใบ้ออกมา
โอ้ย เออเว้าดีเนาะ <laughs> ซื้อเลขเบิดหลายปานใดก็ยอม
ซื้อเลขเบิดเป็นหมื่นเป็นแสนก็กล้าซื้อแต่ว่าบัดครีมว่าซั่น ตลับละเท่าใดล่ะ ตลับละ200-300ก็แพงพี่น้องก็ว่าแพง
ย่าคือเว้าดีแท้
<laughs> มาพี่น้องมาผู้ใดสิไปกินผู้ใดสิไปซอปปิงมื้อนี้เฮาไปบ่มื้อนี้ไปเสริมไทยบ่มื้อนี้
ไปกับไป
ไปเสริมไทยไปซอปปิงชุดสวยๆมาใส่จัก10ชุดนี่
บุย10สุด
<laughs> จัก10ชุดนี่
อันอยู่เรือนก็ใส่บ่ทันเบิดอยู่ของย่า
โอ้ยมีความสุขอันใดก็เฮ็ดไปนั่นล่ะ
บอกว่าเอาชุดนั้นมาใส่แหน่
ชุดใดล่ะ
ชุดงามๆ
ชุดหยังล่ะแม่งามของย่ามันมีแต่งามๆหมดเด้
ของย่ามีแต่งามๆเบิดหลานที่ใส่นำ
<laughs> แต่ว่าโปรดระวังว่าคุณจะใส่ได้ไหม
ซิปแตก
<laughs> คุณจะใส่ได้กับสันไหม ว่าโพนคุณนะ <laughs> โพนคุณมันใหญ่อ่ะ
ต่างกัน10โล ย่ากับหลาน
มันโพดแล้วโพดแล้วย่า46โลแต่หลาน64 <laughs> ซื้อเลขถูกบ่น้อน้องวันนี้ <laughs> ย่า46แต่หลาน64พี่น้อง
แกงอีหลีคุณย่าแกงคัก
<laughs>
อัน power bank นี่แม่นเอามาหยังก่อนมันคือชาร์จบ่เข้า
จักแล้วมันก็มีสายมันอยู่นั่นเอง
ก็หมายถึงว่าชาร์จไปแล้วมันบ่มีอิหยังติ
เอาบ่แม่นสีดำบ่
บ่ซีน
เอามันเหมิดเหรอแม่มันเหมิดย่าชาร์จบางหันเอง
ยังเอามานำอยู่
มันหมดพอดีก็เอามาชาร์จตรงนี้ก็ได้มาชาร์จที่รถนี่เอาสายมันมาสายสั้นๆน่ะ
มันเต็มอยู่มันชาร์จอะ
เหรอ เอ้าถ้ามันเต็มมันทำไมไม่ชาร์จไม่เข้าอ่ะ
หมายถึงว่าอันนี้แหม โทรศัพท์แหมมันเต็มอยู่
อ๋อ
หลายอยู่
นึกว่ามันไอ้นั่น ข้อยซื้อสายชาร์จใหม่แล้วแหละสายชาร์จรวดเร็วข้อยซื้อแล้ว
สวัสดีพี่น้องมื้อวานมื้อนี้แสดงว่ามื้อนี้เฮาไลฟ์บ่ถึงยามแม่น มื้อวานคนเบิ่งหลายหลายมื้อนี้คนเบิ่ง 125 คน
แม่นบ่บ่แม่นเขาเบื่อโพนบ่
โอ้ย มื้อวานแม่นตัวเพิ่นถ่ายเอาแต่โพนเฮา
เขา มื้อนี้เขาเลยเบื่อโพนบ่
มื้อนี้บ่เห็นดอกเพราะว่าใส่เสื้อตัวใหญ่
เพิ่นเตรียมเสื้อมาอย่างดี เสื้อใหญ่มาก
เตรียมแม่นบ่เตรียมแม่นบ่ แสดงว่ามันย้านย่าถ่ายเอาโพนมัน
กะว่า จั่งใด จั่งใดก็บ่เห็นโพนแท้แท้บัดนี้
มื้อนี้ใส่เสื้อมาแล้ว
แสดงว่านางเตรียมตัวมาแล้วกลัวย่าถ่าย
สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกคนค่ะ ตอนนี้เรากำลังสิไปตาม GPS ไปหาไปทางไหนก็ไปทางนั้น
มื้อแลงนั่น มื้อแลงอยู่บ้านแม่สุภาพเขาก็สิกินต้มไก่ต้มกาตัวสิตำบักหุ่งใส่บักกอกแซ่บๆอยากก็มา
นี่ต้มกานำบ่
มีฮอดต้มกาต้มไก่ต้มหยังมีหมดล่ะ เขาสิกินกันมื้อแลง
อันหูจักทางบ่นี่สิพาไปนี่
ก็บ่ล่ะ ก็ไปตรงไปเลย
เอา
ตรงไปตรงไปตรงไปแล้วก็สิเลี้ยวยูเทิร์นกลับมาจักหน่อย
ว่า หูจักร้านบ่นี่โพดพ่อบักโม่บักแตงอีหลี
ใช่ รู้ค่ะ
คือว่าสิบ่กินอีกน้องรถเมล์
เอาบ่กินมันก็ตายทันตัวคนหาเว้า มันสิมีชีวิตอยู่อยู่ติคันบ่กิน
มื้อคืนน่ะบ่กินสิกินมื้อนี้
อยู่เพื่อความอยู่รอด กินก็เพื่อความอยู่รอดค่ะพี่น้อง
โพดพ่อบักม่วงบักมือ
ซุมื้อนี้ก็หาก็พอได้กินนั่นล่ะ หาก็เพื่อกินนั่นล่ะ กินแล้วก็เพื่ออยู่ อยู่ความอยู่รอด พอบ่ตายพอนายได้ใช้
อยากกินต้มไก่ก็มากินนำคุณแม่สุภาพตัว
ค่ะ มีฮอดต้มไก่ มีฮอดต้มกา มีฮอดตำบักหุ่งบักกอกหวานเด้อพี่น้องเด้อแซ่บว่าซั่น สิตำให้กินแซ่บๆแซ่บๆปลาแดกตอนก็มีปลาแดกปลากระเดิดสีกสีกสีกอย่างเดียว
เป็นตาแซ่บคักแซ่บแน่แท้
แซ่บอีหลี ฟังหันบองปลาแดกก็ยังแซ่บแหม เขาเจ้ามาขายให้แล้วปลากระเดิดนี่นะซื้อ2 โลบางหัน
มันชื่อร้านอิหยัง
แพ้วา เราไปตรงนี้มันจะอยู่ขวา
ตรงเลยบ่ตรงอย่างเดียวบ่
ใช่ตรงอย่างเดียว
อยู่ข้างเสริมไทยบ่
เออบ่ทันฮอดดอก
ใส่น้ำปลาร้าอิหยังคุณย่า
อะไรหมายถึงยังไง
เขาให้โฆษณาน้ำปลาร้า
อ๋อน้ำปลาแดกปลาแดกแซ่บปากแดง ใส่น้ำปลาแดกแซ่บปลาแดงแล้วก็คันอยากให้มันสีกอยากสีกนี่ก็เอาโตมันโตปลากระเดิดนี่มาสีกมาใส่
อ๋อ
เอาแต่ตอนมันใส่สีก แต่ว่าอันเป็นน้ำนั่นคือปลาร้าแซ่บปากแดงใครอยากได้ก็สั่งเลยค่ะเด้อ
ได้กินหมกปลาบ่มื้อคืนหนุ่มเอ็ดเอาไปคุหนึ่ง
บ่ มันเอาไปเสี่ยงไว้ไสล่ะ บ่แม่นให้หนุ่มโจเบิดแล้วบ่
อ๋อนางได้ปลาคุหนึ่งบ่มื้อคืน
คือแม่นนางเอามาขังใส่กุอันใส่อัน ถังใหญ่ๆไว้บุเพราะว่าเห็นถังใหญ่ๆอยู่หั่น บ่เห็นนางเด้
บ่
แสดงนางมาขังไว้เลยขังปลาปลาหยังปลาเข็งบ่
ปลาบ่รู้คือกันค่ะ
ปลาเข็งน้อย
โพดพวกบ่หมักแตงจวดจาดฟาดบึ้มเพิ่นนะ
หมก ปลาเข็งน้อยนี่ก็มีแต่ทอดพี่น้องใส่เกลือนัวๆกับแป้งนัวแล้วก็ทอดทอด
ทอดอย่างเดียว
ทอดกรอบๆกินกับตำบักหุ่งทอดบ่ต้องขัวเกล็ดเด้ ทอดเลย
มันจะกรอบดีบ่
เออมันกรอบ
กรอบดีนะคะพี่น้องผู้ใดช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงปลาขอนเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาออกแล้วก็สิแม่นปลาอยู่หน้ามันน้ำมันหลาย
แม่น แม่น ปลาค่อน้อยปลาเข็งน้อยปลาดุกน้อยเออปลาดุกบ่ค่อยมีเนาะทุกมื้อเนาะ มีแต่ปลาค่อน้อยกับปลาเข็งน้อย ปลาซิวหมกปลาซิวปลาซิวอ้าวก็คือปลาซิวน้อยปลาซิวหางแดงกะ ปลาซิวขาวก็ตำโอ้หยังเกาะตำใส่บักกอก
ปลาซิว
ผู้ใดบ่มีบักกอกมาเอานำแม่สุภาพเด้อหวานหวานบักกอกแซ่บแซ่บ
ในมาแต่ไสคะ
ส้มๆเอามาแต่พุ่นแล้วเพิ่นเอามาให้ ตั้งว่าคุหนึ่งพุ่นก็แช่ช่องฟรีซไว้ หน่วยน้อยๆส่ำนี้ ใส่เทื่อละหน่วยตำบักหุ่งครกละหน่วย
แซ่
หวานหวานแซ่บ
บ เป็นตาแซ่บ
ส้มๆแล้วก็แซ่บแซ่บพี่น้อง
บักหุ่งดกบ่กับบักหุ่ง
บักหุ่งดกดก กรอบกรอบ
ย่อยว่าเบิ่งไลฟ์สดเอาคือว่าบักหุ่งกอันดกคือว่าบักหุ่งกรอบแถวมันตำจักหน่วยแหน่พะนะ
ก็ไปเอาติล่ะ บัดเมียจั่งไปบิดเอาหน่วยใดมันใหญ่กว่าหมู่นั่น ตำแซ่บอีหลีเดะบ่แม่นเว้าโพดเดะพี่น้องบ่แม่นอุปโลกน์เดะ กรอบกรอบยำแรงก็บ่ได้มันได้ยินฮอดสี่แยก
พี่เอก FC นครนายกสวัสดีครับแม่สุภาพและรถมี
ก็ว่าข้อยขี้ตั๋วอีกติบัดนี้ก็ยังถ่ายให้เบิ่งอยู่นั่นเด้บักหุ่งเตี้ยๆนั่นน่ะดกๆอะน่ะ
เตี้ย
เออบักหุ่งต้นเตี้ยๆแหม
ซื้อต้นมาปลูกบ่คะ
ซื้อต้นมันมาปลูก เขาเจ้าว่าอั่นสมความเพิ่นว่าอยู่ในผู้เขาเจ้าขายก็ได้เขาเจ้าว่าบักหุ่งเตี้ยแม่สุภาพก็อยากได้บักหุ่งเตี้ยแล้วก็บักหุ่งกรอบ ก็แม่นอีหลีเอามาปลูกแล้ว ปลูกแล้วบัดนี้คราวเดียวก็งามงามแต่ว่ามันแฮ่งบ่หลายต้นอยู่หั้นมี4-5ต้น
โอ้ยซ้ำมันก็กินบ่เบิดดอกนั่น
เอาเดี๋ยวนี้เหลืออันละ เหลือสองต้นจั่งดกหมู่นั่นก็ตำไปซุมื้อเนาะตำซุมื้อบิดเทื่อละหน่วยสองหน่วยตำกรอบพี่น้องเขาเจ้าเอิ้นว่าบักหุ่งดำเนินพันธุ์เตี้ยกรอบ
อะไรว่าฮ่าฮ่าฮ่าคุณแม่สุภาพว่ากรอบคัก
กรอบอีหลีบ่แม่นอุปโลกน์เดะ หมู่เจ้าอยากหมู่เจ้ามาเดี๋ยวข้อยตำให้กินเลยข้อยสิไปบิดอยู่ต้นแล้วมาตำให้กิน
ค้างอีกแล้วบ่
แซ่บ
ทางบ้านนี้บ่ค่อยมีคลื่นเดะนี่
คันบักหุ่งหยาบตำจั่งใดก็บ่แซ่บเดะพี่น้องแซ่บปานใดก็บ่แซ่บคันมันหยาบ
อีหลี
คันบักหุ่งกรอบ ตำจั่งใดก็แซ่บคือข้าวหั้นล่ะคันข้าวแข็งนี่กินกับหยังก็บ่แซ่บ คันข้าวเหนียวข้าวที่หนึ่งนี่ว้ายกินกับหยังก็แซ่บค่ะพี่น้องกินกับเกลือก็แซ่บปลาแดกก็แซ่บอีหลี
ถ้าเห็นหน่วยตาแล้วไหม
แต่ปากมับๆ <laughs>
สิพาหลานไปไสคะคุณแม่
โอ้ยก็สิไปทุกหม้องทุกบ่อนนั่นล่ะหม้องใดดีหม้องใดเป็นตากินแซ่บหม้องใดมีความสุขก็ไปหม้องหั้นล่ะ
200กว่าคนแล้ว มาแล้วกำลังคนกำลังเขา ฟังแม่สุภาพเว้าเรื่อง กำลังพากันฟัง
ก็เว้าเรื่องนี่ล่ะเว้านัวหัวม่วนเว้าเรื่องแนวอยากแนวกินเว้าเรื่องก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง
พืชผักสวนครัวบ่พาพี่น้องไปเลาะไปเที่ยวไป
ค่ะว้ายเลาะดูแล้วบาง2-3มื้อนั่นก็ยังเลาะแล้วเดะก็ยังว่าให้เพิ่นไปเห็นบักหุ่งนั่นเดะ
อืม
บักอันสลิงปิงตลกมันก็ยังว่าโอ๊ยอีแม่เห็นตั้งแต่อยู่ในครัว เจ้าไลฟ์สด มื้อไปมื้อก่อนนี่ ไปไลฟ์สดอยู่ซัวอยู่ครัวพืชผักสวนครัวพาไปดู มันก็สิมีตะไคร้ใบบักกูดก็สิมีบักหุ่งบักหอยก็สิมี กบมีอบๆนำเด้อบๆเออมีฮอดอบๆว้ายพี่ๆๆซ้ำพี่อบๆตัวบักใหญ่
มีอบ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 หนูเฮ็ดบ่ บ่ โอ้ยถ้าได้ไปเบิ่งอยู่
ตัวเหลืองอุ้ยหุยว่าแม่น100ตัวแล้วอยู่หั่น มีเป็นร้อยๆตัวเด้พี่น้องแต่ว่าบัดยามเราไปเบิ่งมันก็หมอบอยู่ในหั้นล่ะ มันหมอบอยู่ในน้ำหั้นล่ะมันบ่ให้คนเห็นดอกเห็นตัวเดียวเห็นอบๆตัวเดียวดอนๆแหมเหลืองอุ้ยหุยอยู่ บ่ปากบ่ติงเด้เราไปหา ลางเทื่อมันก็เต้นสวดขึ้นมา แต่ว่าบ่ทันได้กล้ากินเด้บ่ได้กล้ากินจักเที่ยอยู่
สวัสดีค่ะคุณแม่สุภาพ ว่าอิหยังนี่เห็นแล้วคิดฮอดแซ่บๆพะนะ
ค่ะ แซ่บๆแบบใด อยากหยัง
แซ่บแซ่บพะนะ
บัดนี้ป่นก็ได้เด้พี่น้อง ก็อ้อไอ้กบนี่ก็อ่อมก็ได้เดี๋ยวมื้อรุ่นแม่สุภาพสิไปหลอยมาอ่อมอยู่
กินเป็นกินได้กินได้อยู่บ่
ว้ายแซ่บเสย
แซ่บแซ่บ
เฮ็ดแซ่บอีหลีเว้าเรื่องแม่สุภาพเฮ็ดบ่ได้หมกใส่ปีหมกใส่หยวกก็ได้พี่น้อง
บ่
เอออ่อมใส่ผักอีตู่ก็ได้อ่อมใส่บักเขือ
ขาโต้ยมันบ่
บ่เอามานี่สิเบิ่งสิบอกวิธีเฮ็ดเด้อเอามาเอาขี้เอาตดมันออก บัดนี้เราก็มาล้าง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 ยางมันออกแล้วก็มาฟัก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  ฟักมุนๆเลยเด้บ่เฮ็ดเป็นตอนบ่เฮ็ดเป็นขาเด้บ่ให้เห็นขาจุ่มขาจิ้มมัน ฟักแหลกๆฟักแหลกๆเราก็มาเฮ็ดจั่งซี้พี่น้องสิเว้าให้ฟังเด้อ ฟักแหลกๆคุณแม่บ่เฮ็ดดอกให้ผู้อื่นเฮ็ดให้ คันบ่มีคนอยู่ก็สิแม่น engineer การนั่นล่ะ
Engineer
engineer การปลุกมันลุกขึ้นมาแล้วให้มันมาฟักให้แล้วนางก็เฮ็ดให้เอื้อยดีๆเด้ ฟักแหลกๆบอกว่าอย่าให้มันเห็นตีนจุ่มอย่าให้มันเห็นเป็นตอนบ่เอาเป็นตอน เอาฟักแหลกๆเลย ฟักแหลกๆแล้วบัดนี้คุณแม่สุภาก็สิมาคั่วเด้พี่น้อง คั่วตำตะไคร้ใบบักกูดขิงกระชายใส่จักนิดหนึ่งเราบ่มีขิงกระชายเราก็บ่ต้องใส่เราก็ใส่แต่ตะไคร้ใบบักกูดแล้วก็กระเทียม ตะไคร้ โขลกบักพริกใส่บัดนี้ โขลกแหลกๆแล้วเราก็มาคั่วพริกซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อวิธีทำเด้อฟักแหลกๆแล้วบัดนี้ก็คั่วพริก คั่วแล้วก็มาคั่วกบ กบที่เราฟับสับแหลกๆอะนะ บัดนี้เราก็มาปรุงเครื่องเด้บัดนี้พี่น้อง คั่วให้มันสุกจักหน่อยเราก็มาปรุงเครื่องใส่น้ำปลาร้า แป้งนัวเกลือนิดหนึ่งแล้วก็ข้าวคั่วเด้พี่น้องคือขาดบ่ได้คันคั่วกบนี่อ่อมกบนี่ใส่ข้าวคั่วจ้ามันจะอร่อยนะจ๊ะ ผู้ใดบ่เคยกิน ก็บ่เป็นหยังผู้ใดบ่เคยกินก็บ่ต้องกิน
พี่มารีว่าปลาแดกบองเด้อค่ะคุณแม่แซ่บแซ่บแซ่บ
ปลาแดกบองข้อยบอกให้หมู่เจ้าเบิ่งหมู่เจ้าเบิ่งบ่มื้อเช้านี่
เรียกว่าอย่าเด้อคุณแม่แขกเอาไว้เฮ็ดพันธุ์เด้อครับพะนะ
<laughs> โอ้ยเฮ็ดพันธุ์มันก็บ่แม่นดอกมันหลายแล้วเป็นร้อยๆตัว
สวัสดีค่ะ
คุณแม่เด้เนี่ยคุณแม่ซื้อไว้ต้องบ่แม่นน้อยเด้
น้องเชอรี่เขามาจน
คุณแม่ซื้อไว้บักหลายเลยอยู่ในบ่อเดียวแหมอยู่หั่นแหม แหย่กัน อบๆๆๆอยู่หั่นล่ะ
สวัสดีน้องเชอรี่ค่ะ
บัดนี้องค์ประกอบมันเด้อบัดนี้คั่วแล้ว
เอาองค์ประกอบมันบัดนี้
เฮาคั่ว องค์ประกอบใส่ข้าวคั่ว ใส่แป้งนัวใส่ปลาร้า
ใส่หลายบ่แป้งนัว
ใส่หลายใส่หลายแซ่บหลายแล้วก็น้ำปลาร้าใส่ขาดบ่ได้ก็คือแซ่บปากแดง แล้วก็ องค์ประกอบมันใส่แล้วแล้วบัดนี้ก็เฮาก็เอาบักเขือองค์ประกอบผักมันมีหยังแหน่พี่น้องสิเว้าฟังมีผักใส่ มีบักเขือบักแข้ง แล้วก็มี ผักอ่อมแซ่บ แล้วก็สิมีผักไอ้อิหยังอีกล่ะ อันที่ใส่นำกันน่ะผักนางตู่
โอ้
ว้ายหลายผักกะดอก อ่อมแซ่บที่ขาดบ่ได้คือผักอ่อมแซ่บเด้อค่ะเด้อ ผักอ่อมแซ่บอยู่สวนแม่สุภาพเยอะแยะเลยค่ะ
เอามาปลูกแล้ววะ
ว้ายปลูกแต่หลายปีแล้วกินตลอดอ่อมใส่ไก่ก็แซ่บ
เขาจะว่ารถเมล์สิเอาหยังกับคุณย่าเนาะมื้อนี้เดี๋ยวสิพาคุณย่าไปซื้อชุดสวยๆ
ไปซื้อชุดสวยๆค่ะ ซื้อชุดสวยๆเลยจ้า
อิมมี่กับคุณย่าไปไหนกันคะ ไปกินข้าวค่ะ ไปย่างเหรียญ
โอ้ยบอกมาอยากอยู่ที่ออมกบเนาะ อบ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 
ล่าสุดเลียนเสียงกบแล้ว ย่าข่อย
วันนี้เฮาก็ออมพี่น้องเอ้ย ขาดบ่ได้คือผักนางเลิศผักใบเชือพู ขาดไม่ได้นะจ๊ะออมกบเนี่ย
มันจะบ่ข้าวเนาะ
ใช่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  มันสิมีหนึ่งบักเขือสองบักแข้ง สามผักไส้สี่ผักนางเลิศห้าผักนางตูหกผักออมแซ่บพูดอ่ะ หกผักพูดอ่ะ
บอก
ว้ายข่อยก็คุยแต่ผักหั้นแหล้ว ตอนมันกะเพราะว่ามันฟักแหลกแล้วเฮาก็คุยไปนำกันเลยแล้วก็ใส่ข้าวคั่วอวดตัวตัวพี่น้อง แต่ข่อยเว้าเช้านี้มื้อเจ้าเข้าใจบ่นี่เข้าใจบ่นี่ ฮะเข้าใจบ่นี่เว้าให้ฟังแล้ว เข้าใจที่ว่าสิการกระทำนี่บอกวิธีทำพร้อมเด้ มีหกอย่างเด้อพี่น้องเจ็ดกับข้าวคั่ว ว้าย เฮ็ด
อยาก เห็นน้องรถเมล์ไปทำคลิปกับแขกหลอดปะนะ เห็นเพิ่นที่รับแป๊บแป๊บหนึ่ง หมู่บ้านเพิ่นกับมาอยู่มาแหม่มาแหม่อยู่ว่า
<laughs> เอาไปเฮ็ดคลิปกับนางคนเบิ่งหลายดิ
เดี๋ยวสิว่างๆสิไปเฮ็ดอยู่สิชวนไปสิ
ก็มาติล่ะเราก็อยู่หั่นนี่ล่ะ เราก็อยู่ซุมื้อนี่ล่ะ
เมื่อวานเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิออกไปหยังบอกออกไปเกี่ยวข้าวไปเล็มข้าวให้บอส
อ๋อ อ๋อเตอเหรอ
เขาจะว่ามาบอกมาแล้วหิว
เขาสิให้กินเขาสิให้กินพ่ออันคู่ถังบ่น้อเนาะ
เดี๋ยวพี่บุญเชิดเดี๋ยวรถเมย์จะไปทำให้ดูนะคะว่างๆเดี๋ยวรถเมย์สิหาเวลาไปหาเรา
โอ้ยอยากสระผมเด้ข้อยอยากไปเฮ็ดทรงผมใหม่ให้ข้อยอยากสระผมแล้วก็เฮ็ดทรงใหม่แหม
นั่น อยากลาผมอีกแล้ว อีกแล้วอีกแล้ว
กลับไปสระได้บ่ ขอเวลาจัก10
ได้
นาทีนี่
เดี๋ยวมัน30 นาทีอยู่ติ
เอาก็สระซื่อๆสระแล้วก็แค่เฮ็ดเป็นทรงซื่อๆ
ค่ะ
ได้ซื่อๆแหมลูก
แอลแล้วพี่น้องแอลไปที่สาผมเหรอเมื่อนั้นก็แอล
เอาก็ที่ตอนเรากลับไปไงไม่ใช่ร้านนั้นหรอกอันนี้ร้านเรากลับไป
โอเคค่ะ
อยู่ที่ร้านหน้าโรงเรียน
โอเคค่ะไปก็ไปค่ะไปไหนก็ไปค่ะพาไปนั่นละค่ะ
อันนี้นางมีส่วนตัวไปไหนก็ไปได้ ตรงไปเลยนะจ๊ะ
หิวเลยครับ
เจ้าหิวหยังนำหมู่ข่อยอีก
อันเจ้าเว้านั่นล่ะเขาเจ้าว่า
โอ้หิวกบอ่อมบ่อ่อมกบติอบติเอาจั่งซี้เด้อคันอยากมาหาแม่สุภาพเฮ็ดให้กินบ่ผิดหวังเลยค่ะ
คุณแม่สุภาพสาว2,000
อีหลี
ปีพะนะพี่มดเล็กว่า
ค่ะ สาว2,000 ปีโอ้ยให้ข่อยอยู่จั่งซี้ตลอดไปเด้อเอาบ่เอาฮอด100ดอกเอาจัก90ซะไป90 ปีซะ
อ้ายกานต์ชัยถ่ายบ่ถึง2 นาทีคนเบิ่ง90,000แล้วครับพะนะป๊าดเบิ่งแขกหลอด แขกหลอดมาแฮงอีหลีเด้อน้องรถเมล์จานร้อยเฝ้าซุมื้อ
ติ <laughs> โอ้ยอย่าไปดูถูกนางเด้อเห็นว่านางขี้ลายบักฮุ่งสุกเด้นั่น
ขี้แล้วของสู
อีหลีขี้ลายบักฮุ่งสุกเห็นว่านางน้ำบ่อาบก็มีคน
<laughs>
สะอ่อนนางอยู่เดะ
น้ำบาปอะดิ
เออนางบ่ค่อยอาบน้ำดอก นางสิเป็นแบบว่าคือพ่อใหญ่สงกรานต์แหมมีเอกลักษณ์
มีเอกลักษณ์ส่วนตัว
เออเอกลักษณ์ส่วนตัวอาบบ่อาบก็ช่าง ผู้สาวก็มักคือเก่า
ตรงไปเล่นบ่ค่ะ
ค่ะตรงไปเลยจ้ะ บ่แม่
ล่าสุดถ้าเบิ่งเด้อผู้บอกทางสิเป็นไง
นตรงไปเดะบ่แม่นตรงไปเลยเดะอันนี้บ่แม่นเลยอันนี้สารคาม อันนี้สารคาม
แม่สุภาพงามขึ้นเนาะ
ค่ะแฮ่งเฒ่า แฮ่งเฒ่าให้ไปแฮ่งตื่มไปอีกล่ะพี่น้อง
แม่สุภาพสวยทั้งกายทั้งวาจา
ค่ะ ด้วยกายและวาจา เฮาก็เว้าไปเฮ็ดไปกินไปเฮ็ดไปทำไป
เอารถผู้ใดอยู่ต่อดากเฮานี่คือแสดงว่าคือบ่จูบดากเฮารถนี่แสดงว่าลงหนาครับเลยนี่ ถ่ายมาไกลปานนี้ขี่มาไกลปานนี้ เดี๋ยวแต่สิจูบดากเฮา
เออ เอาว่ากันไปเนาะพี่น้องเนาะ
สารคามพะนะ
สารคามพะนะสารคามน้ำบ่ต้อง <laughs>
เบิ่งเอาโทรศัพท์มานี่แป๊บนึง พี่น้องมันไม่เสียเบิ่ง ว่าไก่ดากค่ะไก่ดากในรถคันนี้ เบิ่งป้ายทะเบียน ป้าอำนาจครับ ป้าอำนาจอีกขั้นหนึ่ง
มื้อนี้สิมีนางสิห่อหยังน้อมื้อนี้
มันนี่สิหัน <laughs> มันนี่สิห้อยยังเนาะดิ
บ่ยากพี่น้องไปกินหยัง
ร้านอยู่ฝั่งพู้นแม่นบ่แม่
ไปกินหยังก็ซ้ำคือแบบว่า
บ่ต้องยานเสียเงิน
บ่ต้องย้านบ่ต้องย้านว่ามันบ่เหลือ
เสียดายของ
เออ ห่ออย่างเดียวค่ะพี่น้องคนห่อไปนำตลอด เหลือน้อยๆก็ห่อว่าแต่ได้ห่องึดอยู่พะนะพะนะพะนะ
เทร่วมกัน คือพระอยู่วัด
ก็มันก็อยู่เยื้องๆที่เราไปกินเมื่อวานนี่โอ้เธอไม่ได้ไปเนาะ
เมื่อวานอยู่ไสล่ะ
ไม่ได้
ก่อนพุ่นน่ะ
นี่ก่อนเนาะ เนี่ยมันจะอยู่แถวอะไร
ตีไฟให้เราออกก่อน
เดี๋ยวเด้อไปก่อน มันยังไม่ถึงหรอก ที่ร้านเราไปกิน ร้านไหนอะเราไปกินเมื่อวานร้านนี้เราไปกินนี่แพรวานี่เห็นไหม แพรวา
ใส่
นั่นแหละนั่นแหละก็เลี้ยวยูเทิร์นกลับมาสิจ๊ะ ไปฮอดแล้วอย่าบอกเด้อว่าบ่เปิดร้าน
ก็บ่เห็น
เสียความรู้สึกนะจ๊ะ
เอกลักษณ์แขกหลอดย่าว่าบ่อาบน้ำเถอะครับคุณย่าแต่อยากหัวแถ
อันนางบ่ค่อยอาบน้ำดอกแต่ว่าเขาเอิ้นว่าสังทองเงาะป่านั่นแหม คันสมมุติว่านางแต่งตัวเข้าแล้วโอ้ยผู้ให้บักฮุงสุกเด้อนั่น บ่ธรรมดาเดะ อ่านเบิ่งว่าร้านใดชื่อว่าแพรวานั่นจอดหั่นล่ะ
รถเมล์คนสวยสู้ๆสารคามน้ำบ่ต้องเด้อท้องเสีย
โอ้ยเว้าแล้วมื้อนั้นกินบักตำบักหุ่งตั้งว่าเบิดจานหนึ่งกินแล้วบัดนี้ เกิดมา ฮอดตี 3ลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำแหมสองเที่ยวโลด
เจ้าคนถามหาลุงตู่เห็นลุงตู่
ลุงตู่เดี๋ยวอีกมื้ออื่นมื้อฮื้อเราก็มาดอก
เราไปแบกเขาพี่น้องเราไปซีเขา
เราสีเข่าตัว
ใช่ล่ะ
เดี๋ยวร้านนี้ล่ะใช่ล่ะ นี่แหม โอ้บ่แม่นแม่นบ่นี่ มันตันหนาตัน
หุ่นขี้ไปอีก
โอ้นั่นเด้
หนาพุ่นตันหนา
ข้างน่ะแพ่ว่าน่ะ
ลุงตู่เล่าตากเข่าอยู่ เล่าสีเข่าแล้วแล้ว
ไปเลาะใส่นอ
นี่เด้ซ้ายมือเห็นไหมครัวแพรวา
แม่ป่านเข็มกมลชัยใจกับมา ข้างหน้า
เป็นแต่อยากหัวได้แม่ใหญ่นี่มั่วหน้าด่างนี่ <laughs> ดีแม่ใหญ่อัน ป่านเสมกับมุนไซนี่
300กว่าคน
อึบ
เอามา
ตั้งหลายปีแล้วบ่ได้มากินน้ำเหล้า
สวัสดีค่ะ
ไป
เมื่อวานก็ได้ปลาหลายอยู่สวัสดีครับเมย์สวัสดีค่ะ
โอ้หมู่บ้านในป่าหลายสงสัยนางเอาไปเสี่ยง เสี่ยงไว้อัน
เอามีแมทไป นี่เดแมทไหม
แมทบ่มีอ่ะแมทมา
นี่เดกล้องเจ้าอยู่ในถุง
แมทเก่าตัวนี้เอาทิ้งอันใหม่มา
เอาไม่เห็นแล้ว
แมทเก่า
เอาโทรศัพท์ แม่สุภาพ ไอ้ตุ้ยแล้วไปแล้วกลับบ้านค่ะ น้องรถเมย์เบอร์อะไร เบอร์ใด สวัสดีค่ะคุณแม่สุภาพน้องรถเมย์ใส่กันน้องมากินข้าวค่ะ มากินข้าวอยู่ที่สารคามค่ะคุณแม่สุภาพลงไปแล้ว เดี๋ยวห้องสีตามคุณแม่สุภาพลงไป ถือนี่ คุณแม่สุภาพลงไปแล้ว ลุงตู่เราไปแบกเขาอยู่บ้านค่ะเราไปซีเขา ก็จะไปเฮ็ดเขา พี่น้องขออนุญาตนะคะปิดคลิปไปก่อนนะพี่น้องเด้อ